ลดลงไหมก็น่าจะหวังได้นะครับแต่ว่าดีกว่าประเทศเพื่อนบ้านไหมนี่ก็อาจจะ <laughs> อาจจะยากนิดนึงหรือเปล่านะครับผมอย่างที่คุณกีตาร์ก็ได้เรียนท่านผู้ชมตลอดว่าที่อื่นๆเนี่ยเขาก็มีเรื่องของการที่จะ
ค่ะ
support หรือว่ามีมีข้อเสนอให้กับทางฝั่งของอเมริกาค่อนข้างมากนะครับผมรวมถึงความสำคัญในแง่ของตัว ด้านยุทธศาสตร์หรือว่าด้านอื่นๆนะครับผมอย่างเช่นในเรื่องของเวียดนามเนี่ยก็เป็นประเทศที่เกินดุลการค้ากับอเมริกาเป็นหลักใช่ไหมครับผมแล้วก็เป็นยุทธศาสตร์กับทางฝั่งของไว้ปกป้อง ในฝั่งของจีนนะครับเป็น buffer state ต่างๆเนี่ยก็ยังได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะอินโดนีเซียฟิลิปปินส์ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับผมแต่ละที่อินโดนีเซียนี่ก็ตลาดใหญ่ฟิลิปปินส์ก็เป็นประเทศที่มีความสำคัญทางด้านยุทธศาสตร์เช่นกันมีฐานทัพของอเมริกาอยู่ค่อนข้างมากใช่ไหมครับผมนะญี่ปุ่นก็เรียกว่าเจรจาการค้าก็เป็นเป็นคู่ค้าสำคัญรวมไปถึงเรื่องของการลดทอนในแง่ของ ภาษีด้านด้าน เรื่องของการนำเข้าตัวข้าวตัวสินค้าเกษตรต่างๆนะครับที่เขา protect สุดๆเนี่ยเขายังเปิดเลยฉะนั้นถ้าดูในภาพเช่นนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นเป็นความท้าทายของเราเนอะเพราะว่าเราก็ยังไม่ได้เปิดนำเข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมในแง่ของตัวภาษี เปิดการค้าเสรีกับทางอเมริกาก็คือยังยังอยากที่จะมีการปกป้องอยู่นะฮะอย่างเช่นเนื้อหมูอะไรต่างๆนะครับผมก็คงต้องดูกันรวมถึงเรื่องของ ด้านความมั่นคงเราก็อาจจะอันนี้คงยอมไม่ได้หรือเปล่านะครับผมในแง่ของการที่จะให้อเมริกามาใช้ฐานทัพของไทยอะไรต่างๆเนี่ยพอเป็นภาพเช่นนั้นมันก็ค่อนข้างยากนิดนึงนะครับผมที่จะได้ต่ำกว่าในฝั่งของ เวียดนามอินโดนีเซียหรือว่าฟิลิปปินส์นะครับผมแต่ว่าก็คงต้องดูอีกทีนึงเพราะว่าเราก็ยื่นข้อเสนอก็ปล่อยมากขึ้นเรื่อยๆในแง่ของตัวฝั่งด้านด้านการนำเข้าเสรีนะครับตรงนั้นครับผมครับ
ค่ะ ถ้ากรณีที่เราได้ลดภาษีนะคะ แต่ว่าอัตราภาษีสูงกว่าเพื่อนบ้านเนี่ยกระทบกับเศรษฐกิจบ้านเรามากน้อยแค่ไหนคะ ดร.คะ
โอ้อันนี้ก็ เต็มที่นะครับผมได้มาคุยกับคุณกีตาร์หลายครั้งในในประเด็นนี้เนอะนะครับผมก็ก็ถ้าเผื่ออัตราภาษีเกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเนี่ยก็ จี ดี พี ก็น่าจะลดต่ำกว่าในฝั่งของหนึ่งประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอาจจะเห็นระดับ ศูนย์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ยอาจจะเห็นได้นะครับผมและยิ่งถ้าเข้าใกล้เข้าใกล้ตัวเรื่องของ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ โอกาสที่จะเริ่มติดลบนี่ก็มีมากขึ้นนะครับผมในในฝั่งที่เรามองแต่ว่าแน่นอนนะครับผมว่าการเลื่อน การขึ้นภาษีเนี่ย ถ้าเราสังเกตดูก็จะเลื่อนมาเป็นลำดับนะครับผมล่าสุดก็คือหนึ่งสิงหาใช่ไหมก็คงต้องดูจริงๆว่า ในที่สุดแล้วทั้งฝั่งของคุณทรัมป์เนี่ยจะมีการเริ่มได้เมื่อไหร่นะครับผมซึ่งการเริ่มที่ล่าช้าลงก็จะทำให้ผล เรื่องของลดทอนผลลบของ จี ดี พี ในปีนี้ลงแต่แน่นอนก็จะไปทำให้ปีหน้าแย่มากขึ้นนะครับผมถ้าปีนี้โตได้หนึ่งกว่าๆตามอัตราภาษีที่อยู่ในระดับ
ค่ะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราเราให้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อยู่แถวๆ
ค่ะ
หนึ่งจุดหนึ่ง ก็ก็ก็จะเป็น range อยู่แถวนั้นที่เรามองนะครับผมส่วนพอลงไปถึงระดับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็อาจจะเหลือระดับประมาณ ศูนย์จุดห้า นะครับผมแล้วก็ แล้วก็ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอาจจะเห็นเข้าใกล้ศูนย์มากขึ้นนะครับผมก็ แต่แต่อย่างที่เรียนไปถ้ามีการ implement หรือว่าการ
ค่ะ
เริ่มจัดเก็บล่าช้าขึ้นก็ ความรุนแรงก็จะลดลงนะครับผมแต่ว่าแน่นอนผลกระทบมีมีค่อนข้างมากนะครับผมที่คุณกีตาร์ได้รายงานของฝั่ง เอ ดี บี มาว่าเท่าไหร่นะฮะ หนึ่งจุดหกใช่ไหมครับ
หนึ่งจุดแปด ปีนี้ หนึ่งจุดหกปีหน้าค่ะ
อ่า หนึ่งจุดแปด อ่าครับครับครับก็ก็อันนี้อันนี้ก็ค่อนข้างชัดเจนนั้นเข้าใจว่าองค์กรระดับโลกเนี่ยตอนนี้ก็คือ หนึ่งจุดแปด ทั้งสามที่หรือเปล่ามีทั้ง เอ ดี บี ไอ เอ็ม เอฟ แล้วก็
ค่ะ
World Bank นะฮะเดี๋ยวลองลองดูกันว่าเข้าใจว่า ไอ เอ็ม เอฟ ก็จะมีการประกาศในเรื่องของตัว จี ดี พี เร็วๆนี้นะครับก็คงต้องดูว่าว่าเท่าไหร่นะคือก็ไม่สดใสนะครับผมแล้วก็เรียกว่าค่อนข้างห่างจากทางฝั่งของที่แบงก์ชาติมองที่ประมาณ
ค่ะ
สองจุดสาม อย่างมีนัยสำคัญแต่โมเมนตัมนี่เหมือนกันใช่ไหมฮะถ้า
ค่ะ
เอ ดี บี หนึ่งจุดแปด ปีนี้ หนึ่งจุดหก ปีหน้าใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ที่ที่คุณกิตอ่าครับผมครับก็เราก็มองในรูปแบบคล้ายกันถ้าปี จี ดี พี ปีนี้เรา หนึ่งจุดสี่ ปีหน้าก็อาจจะอยู่แถวๆประมาณหนึ่งต้นๆประมาณเกือบๆหนึ่ง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าๆ หนึ่งจุดหนึ่ง แถวๆนั้นนะครับผมแต่ว่าถ้าปีนี้อ่าหนึ่งสมมุติว่าปีนี้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับผมพูดง่ายๆก็คือถ้าภาษีแรงขึ้นแล้วเราได้ จี ดี พี เหลือแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะปีหน้าก็อาจจะใกล้ๆเคียงเพราะว่าฐานเริ่มเริ่มต่ำลงนะครับผมนะแต่ว่าถามว่าสดใสไหมก็ไม่ค่อยสดใสนะครับผมนะฮะในเรื่องของภาพเศรษฐกิจครับผมครับ
ค่ะ แต่คือถ้ามาถึงปัจจุบันนะคะ ดูจากดีลของแต่ละประเทศเงื่อนไขข้อเสนอที่เราเสนอไปด้วยนะคะ base case หรือว่ากรณีที่เป็นไปได้มากที่สุดเนี่ย ภาษีจบสุดท้ายของเรา ดร.ปิยศักดิ์คาดว่าจะไปจบที่ตรงจุดไหนคะ
ก็ในมุมเราเรามองความน่าจะเป็นของอัตราเนี่ยอยู่แถวๆในระดับ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเราให้โอกาสในประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในในจุดนั้นนะครับ
ค่ะ
ส่วนอัตราที่จะดีกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราให้ประมาณแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะหมายถึงความน่าจะเป็นนะครับก็น้อยน้อยลงกว่าหน่อยแต่ว่าถ้าเกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราให้ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พูดง่ายๆคือ worst case หรือว่า
ค่ะ
คือ กรณีเลวร้ายสุดเนี่ยประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กรณีกลางก็คือสูงกว่าเพื่อนบ้านเขาแต่ว่าไม่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราให้อยู่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะส่วน ถ้ากรณีดีเนี่ยเราให้อยู่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมครับความน่าจะเป็นครับผมครับ
ค่ะ งั้นกรณีที่มีความน่าจะเป็นสูงสุดนะคะ ยี่สิบถึงสามสิบ นะคะ สาเหตุที่มองว่าเราจะเจอเรทภาษีในระดับนี้นะคะ เหตุผลคืออะไรคะ ในเมื่อเราก็พยายามเจรจาหลายรอบ แล้วก็พยายามที่จะเปิดตลาดให้กับสหรัฐด้วย ซึ่งเป็นสิ่งที่คุณทรัมป์ดูจะย้ำว่าเป็นสิ่งที่เขาต้องการมากค่ะ ดร.ค่ะ
ก็อย่างที่ผมได้เรียนคุณกีตาร์ไปเนอะว่าประเทศเราความสำคัญในแง่ของยุทธศาสตร์กับอเมริกาเนี่ยอาจจะไม่ได้มากนักนะครับผมก็ ถ้าเราสังเกตตั้งแต่สมัยไบเดนแล้วก็เวลาเข้ามาในฝั่งของเอเชีย
ค่ะ
อาเซียนอะไรต่างๆเขาก็ไม่ได้มาบ้านเรานะฮะแม้แม้กระทั่งจีนก็ไม่ได้มานะฮะคุณสีจิ้นผิงก็ไม่ได้มาบ้านเราเช่นเดียวกันนะครับผมแล้วก็เรื่องของภาพ
ค่ะ
ตัว การเปิดตลาดเราก็อาจจะเปิดให้ไม่ได้มากนะฮะเรื่องของตัว ฐานทัพเราก็อาจจะให้ความร่วมมือไม่ได้มากนะครับผมก็ถ้าดูอย่างนั้นเนี่ยประเทศกลางๆ
ค่ะ
ตลาดก็ไม่ได้ใหญ่มากนักถ้าเทียบกับฝั่งด้าน ตัวอินโดนีเซียนะครับผมก็โอกาสที่เขาจะอยู่ๆมามายอมเรานี่ก็คงค่อนข้างลำบากนะครับผมถ้าเผื่อ อีกประเด็นหนึ่งอย่างเช่นความสัมพันธ์กับระหว่างผู้นำนะครับผมก็เข้าใจว่าท่านอดีตนายกทักษิณนะฮะหรือว่าทางฝั่งของของท่านท่านนายกแพทองธารนี่ก็ก็พูดว่าก็มีความสัมพันธ์กับทางฝั่งของตัวครอบครัวของคุณประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้าดูอย่างประธานาธิบดีมาโกสนะฮะจูเนียร์ของฝั่งของด้านฟิลิปปินส์เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แม่ของเขานะครับผมตัวคุณเอเลดามาโกสใช่ไหมฮะที่สุภาพสตรีอดีตสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งที่มีรองเท้าเป็นกว่าพันคู่เนี่ยเป็นเพื่อนของคุณโดนัลด์ทรัมป์นะเป็นเพื่อนนะครับ
ค่ะ
ขนาดนั้นนี่คุณ มาโกสจูเนียร์เวลาไปประธานไปทำเนียบขาวยังหนาวๆร้อนๆว่าแบบว่าทรัมป์จะขึ้นภาษีมากน้อยแค่ไหนนะครับผมฉะนั้นถ้าดูแล้วในฝั่งที่อื่นเนี่ยเขามีแต้มต่อที่หมายถึงมีการ offer ที่ดีกว่าหรือมีภาษีที่ดีกว่าในแง่ของการทั้งความสัมพันธ์ส่วนตัวหรือว่าในในเรื่องของเศรษฐกิจความมั่นคงอะไรต่างๆแต่บ้านเราเนี่ยอาจจะไม่ได้ offer ได้มากนักฉะนั้นเอาจริงๆก็คือจะหวังได้มากขนาดนั้นก็คงค่อนข้างลำบากนะครับผมฉะนั้นแต่ก็ตอนนี้ตลาดก็ที่ที่ขึ้นมาในช่วงนี้นะครับผมก็คงหวังว่าอัตราภาษีของเราก็คงเข้าใกล้ในเรื่องของตัวฝั่งด้านด้านตัวประเทศเพื่อนบ้านนะฮะ
ค่ะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์หรือต่ำกว่าอะไรเงี้ยก็ก็หวังหวังว่าจะเป็นอย่างนั้นแล้วกันนะครับก็คงต้องดูเพราะทีมไทยแลนด์ก็ทำงานหนักในในจุดนั้นครับก็เอาใจช่วยครับผมครับ
ค่ะ ค่ะ งั้นคือถ้าเราวิเคราะห์จาก ภาษีที่เป็นกรณีฐานนะคะ จาก base case ที่เป็นไปได้มากที่สุดนะคะ ทิศทางของช่วงของครึ่งปีหลังนะคะ ดรมองเศรษฐกิจของเราจะเป็นอย่างไรบ้าง ตัวเลขการส่งออกจะยังเติบโตได้ไหม จากช่วงของครึ่งปีแรกโตได้มากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ จี ดี พี จะติดลบหรือเปล่านะคะ สถานการณ์ของเราที่เหลือในปีนี้จะเป็นยังไงคะ
ก็ก็ต้องเรียนว่าไม่สดใสนะครับผมก็เพราะว่าครึ่งปีแรกอย่างที่คุณกีตาร์มองมานะครับมูลค่าส่งออกเราในโตประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยเฉลี่ยนะครับผมในในรอบหกเดือนนะครับแล้วก็การบริโภคโตประมาณเกือบเกือบ สองเปอร์เซ็นต์ นะแต่การลงทุนนี่ติดลบแล้วอันนี้คือครึ่งปีแรกนะติดลบประมาณ ศูนย์จุดห้า ฉะนั้นครึ่งปีหลังเนี่ยขึ้นอยู่กับโมเมนตัมความรุนแรงของตัวภาษีอย่างที่ได้เรียนไปนะครับ ส่งออกเนี่ยจะมีทิศทางที่ติดลบค่อนข้างชัดเจนนะครับผมก็อย่างดีๆที่สุดก็คือติดลบประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เข้าใกล้กันก็ทำให้ส่งออกทั้งปีเป็นศูนย์นะครับผมนะหรือว่าถ้ากรณีเลวร้ายภาษีแรงขึ้น ยี่สิบห้า หรือว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับผมนะก็ตัวส่งออกอาจจะติดลบในระดับเกือบเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นได้นะครับผมนะนะส่วนการบริโภคเนี่ยก็จะติดลบนะครับผมนะก็ติดลบในระดับต้นๆอย่างเช่น ศูนย์ ศูนย์จุดสาม นะครับในกรณีประมาณสัก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ภาษีนะฮะรวมไปถึงไล่ไปถึง สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ เลยกรณีที่เลวร้ายสุดนะครับผมนะก็ส่วนการลงทุนนี้คงหดตัวค่อนข้างแรงมากขึ้นนะครับผมจากที่ติดลบหน่อยๆในต้นปี ศูนย์จุดห้า เนี่ยอาจจะติดลบประมาณ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ รวมถึงถ้ากรณีเลวร้ายก็เข้าสู่ระดับประมาณ แปดถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นไปได้นะครับผมก็ก็เรียกว่าเลวร้ายครับผมก็ <laughs> ไม่อยากพูดมากไปเดี๋ยวเสียกำลังใจกันนะครับผมแต่ว่าจริงๆก็ก็เป็นความเสี่ยงค่อนข้างมากนะเราเราก็หวังว่า
ค่ะ
ข้อดีก็คือเรื่องของการที่เราได้ท่านผู้ว่าใหม่นะครับผมก็นโยบายการเงินก็อาจจะมีทิศทางที่สามารถที่จะผ่อนคลายได้มากขึ้นในกรณี ที่ที่เบื้องต้นนะครับผมแต่ภาพระยะยาวนี่จะรีแลกซ์มากน้อยแล้วแต่นะแต่เรามองว่าถ้าภาษีเนี่ยเกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเศรษฐกิจจะมีสิทธิ์ที่เข้าใกล้โซนที่จะเห็นเลขศูนย์เนี่ย ศูนย์จุด ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดแปด หรือว่าลงต่ำๆเนี่ยก็อาจจะเห็นการลดดอกเบี้ยได้มากขึ้นนะครับเรามองว่าก็ในกรณีฐานเนี่ย จะลดดอกเบี้ยได้สองครั้งแต่ว่าถ้าเผื่อมีความเสี่ยงมากขึ้นดอกเบี้ยอาจจะลดได้ประมาณสามครั้งหรือหรือมากกว่านั้นนะครับผมก็ก็จะเป็นตัวช่วยได้บ้างในระดับหนึ่งแต่ว่าก็ยังช่วยไม่ได้มากเพราะว่าเศรษฐกิจก็ จะจะได้รับผลกระทบจากเรื่องของสงครามการค้ามากกว่าครับผมครับ
ค่ะ ทีนี้โจทย์สำคัญของท่านผู้ว่าท่านใหม่นะคะ คุณวิทัยที่จะเข้ามารับตำแหน่งต่อจากท่านดรเศรษฐพุทธนี่นะคะ ดรมองว่าอะไรคือโจทย์ที่เร่งด่วนนะคะ เอาโจทย์เร่งด่วนก่อนสำคัญที่สุดเข้ามาต้องเร่งทำเลยนะคะ
ก็อย่างที่เรียนไปก็คือเรื่องของตัวการเข้ามา support เศรษฐกิจในช่วงที่จะมีความเสี่ยงมากขึ้นใช่ไหมฮะแล้วก็ คุณวิทัยท่านก็ ก่อนหน้านี้ในฐานะผอ.ออมสินท่านก็ได้พูดในเรื่องของตัว ตัวสินเชื่อที่ที่ไม่เข้าถึงคน เรียกว่าคนรากหญ้านะครับผมนะแล้วก็เรื่องของการที่จะ relax นโยบายการเงินตัวดอกบงดอกเบี้ยเพื่อช่วยทำให้หนี้ครัวเรือนนี้มีทิศทางที่เรียกว่าลดลงนะครับเพราะว่าท่านก็มองว่าตัวเรื่องของ หนี้ครัวเรือนต่อ จี ดี พี หรือว่าต่อรายได้เนี่ยสิ่งที่จะแก้ปัญหานี้ก็คือรายได้ต้องเพิ่มก็คือตัวดอกเบี้ยที่ลดลงก็จะทำให้คนที่จ่ายดอกเบี้ยเนี่ยสามารถคนที่จ่ายค่างวดเนี่ยสามารถจะไปตัดเงินต้นได้มากขึ้นนะฮะท่านก็
ค่ะ
พูดในทำนองนี้ก็ก็อันนี้ก็คงเป็นเรื่องเร่งด่วนที่ท่านคงจะทำนะครับผมแล้วก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องแต่ว่าผมเรียนอย่างหนึ่งว่า ไม่ง่ายนะครับผม คือผม คือคือเรียนอย่างนี้นะครับผมว่าเพราะว่า ในเรื่องของถ้าเราไปดูในแง่ของกฎหมายการจัดตั้งพรบการจัดตั้งของ ธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับผมจะเห็นว่า ส่วนสำคัญที่เป็นเป้าหมายหลักของ แบงก์ชาติก็คือเรื่องของเสถียรภาพเป็นหลักนะครับผมนะก็มีมาตราเจ็ดเนี่ยนะครับผมถ้าลองไปดูของพรบจัดตั้งธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยเน้นแต่ในเรื่องของเสถียรภาพเสถียรภาพการเงินเสถียรภาพระบบการเงินนะครับก็คือเรื่องของธนาคารแล้วก็เสถียรภาพของระบบการชำระเงินซึ่งก็คือเรื่องของการใช้จ่ายเงินบาทรวมถึงเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนอะไรต่างๆด้วยฉะนั้นนั่นหมายความว่าถ้าเผื่อเราวิธีทางแก้ ตัว ภาพของเศรษฐกิจรวมถึงเรื่องของสินเชื่อในตอนนี้ก็คือการลดดอกเบี้ยถ้าลดดอกเบี้ยแรงเกินไปเนี่ยอาจจะมีความคำถามว่าเออแล้วมันจะทำให้เสถียรภาพของระบบ เรื่องเรื่องของเศรษฐกิจมีความเสี่ยงไหมก็คือเงินเฟ้อมีความเสี่ยงไหมอันนี้ก็จะเริ่มมีการตอบคำถามยากขึ้นในจุดที่หนึ่งถ้าบอกว่าเฮ้ยถ้าเผื่อจะแก้ปัญหาด้านสินเชื่อที่หดตัวอยู่การลดดอกเบี้ยของแบงก์ชาติไม่เข้าถึงการลดดอกเบี้ยของแบงก์พาณิชย์ใช่ไหม เอ็ม แอล อาร์ เอ็ม อาร์ อาร์ ยังอยู่สูงอยู่เนี่ยฉะนั้น ต้องอาจจะ relax ทางแก้คือต้อง relax ผ่อนคลายมาตรฐานการปล่อยสินเชื่อมากขึ้นต้องไปผ่อนการควบคุมในเรื่องของตัวอย่างดัชนีที่เรียกว่า Capital Adequacy Ratio ไอการการสำรองต่อสินทรัพย์เสี่ยงอะไรมากขึ้นเนี่ยซึ่งตัวนี้เป็นสิ่งที่ควรจะทำแต่ถ้าทำแล้วก็จะมีคำถามว่าจะทำให้ความเสี่ยงของระบบธนาคารพาณิชย์มากขึ้นไหมอันนี้ก็จะเป็นคำถามหรือแม้กระทั่งการที่จะบอกว่าค่าเงินตอนนี้แข็งค่ามากเกินไปมากนะฮะแล้วก็บางท่านก็บอกว่าแข็งโดยไม่รู้สาเหตุเลยอะไรต่างๆเนี่ยทางแก้ก็คือว่าจะต้องเพิ่มปริมาณเงินจะต้องมีการผ่อนคลาย ตัวเรื่องของปริมาณเงินในระบบเพื่อทำให้เงินบาทค่อยๆอ่อนค่าลงหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นทางแก้ที่ควรจะทำแต่ว่าก็จะมีคำถามอีกว่าทำอย่างนี้จะทำให้ระบบการชำระเงินของบ้านเรามีความเสี่ยงไหมรวมไปถึงประเด็นอย่างเช่นว่าที่รัฐบาลบอกว่าเฮ้ยอยากจะให้ใช้ G token เป็นตัวที่เรียกว่าเป็นเป็นเหมือนกับเงินตราใช้เป็น mean of payment อย่างหนึ่งนอกจากเงินบาทธรรมดาแล้วเนี่ยเพื่อที่จะทำให้สภาพคล่องในระบบมากขึ้นซึ่งก็เป็นแนวคิดที่ที่เรียกว่าเป็น innovative ดีนะมีมีเป็นรูปแบบดีนะครับผมนะแต่ว่าคำถามคือทำอย่างนี้เนี่ยกระทบต่อปริมาณเงินในระบบกระทบต่อความเสี่ยงเงินเฟ้อกระทบต่อเสถียรภาพไหมพวกนี้เนี่ยจะถูกตั้งคำถามค่อนข้างเยอะมากนะครับผมแล้วก็มีความเป็นไปได้ว่าพอเจอเรื่องของคำถามมากขึ้นอย่างนี้เนี่ยการที่ท่านผู้ว่าท่านใหม่จะสามารถผลักดันนโยบายตามที่ตั้งใจไว้ก็ก็ยากขึ้นผมเรียนอย่างนี้ว่าตอนที่พี่ท่านวิทัยนะครับผมตอนที่ท่านเป็นซึ่งปัจจุบันก็ยังเป็นผอ.ออมสินใช่ไหมฮะตอนที่ฝั่งของรัฐบาลเพื่อไทยเข้ามาใหม่ๆเนี่ยประเด็นหลักที่รัฐบาลเพื่อไทยต้องการทำก็คือตัวเรื่องของ ดิจิทัลวอลเล็ต ซึ่งถ้าจำกันได้ตอนแรกเลยที่เราคุยกันก็คือการใช้เงินของออมสินมาเป็นเงินที่เรียกว่ารัฐบาลยืมเงินออมสินก่อนแล้วก็เอามาใช้เป็นเงินที่แจกในเรื่องของ Digital Wallet นะครับผมแต่ว่าพอในที่สุดแล้วเนี่ยพอไปศึกษาในแง่ของกฎหมายแล้วเนี่ย กฎหมายการจัดตั้งพรบออมสินเนี่ยบอกว่าตัวเรื่องของเงินที่แบงก์ออมสินจะปล่อยได้เนี่ยต้องปล่อยเพื่อในการกู้ยืมเงินในรูปแบบของ กิจกรรมทางธนาคารในรูปแบบปกติเท่านั้นนะครับผมพอเป็นพอเป็นภาพเช่นนี้เนี่ยในที่สุดแล้ว ท่านวิทัยก็เลยไม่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 ได้ยอมให้มีการในเรื่องของการใช้เงิน ทางออมสินมาใช้ในแง่ของการที่จะเป็นการทำ Digital Wallet นั่นคือผมก็เลยมองภาพว่ามีความเป็นไปได้เหมือนกันว่าพอท่านวิทัยเข้ามาเป็นผู้ว่าแล้วนะครับผม นโยบายต่างๆที่ท่านอยากทำซึ่งซึ่งเป็นนโยบายที่ดีต่อประเทศในหลายจุดนะครับผมแต่ว่ามันก็จะเป็นการมีคำถามได้ว่าการทำอย่างนี้มันมีความเสี่ยงต่อเรื่องเสถียรภาพไหมซึ่งก็จะ ก็จะเรียกว่าทำได้ยากขึ้นรวมถึงได้รับเสียงต่อต้านทั้งภายในแบงก์ชาติเองแล้วก็ภายนอกมากขึ้นก็จะเป็นความท้าทายของของของผู้ว่าท่านใหม่ครับผมครับ
ค่ะ นั่นคือความท้าทาย ส่วนถ้ามองในแง่ของความคาดหวังนะคะ มองจากมุมมองของดร.ก็ได้นะคะ ที่ประเมินสภาวะเศรษฐกิจนะคะ คือถ้าเราไม่นับข้อจำกัด ซึ่งเป็นข้อจำกัดทางด้านกฎหมาย แล้วก็บริบทต่างๆนะคะ สิ่งที่คาดหวังว่าท่านจะทำนะคะ ท่านควรจะทำเพื่อ ฝ่าฟันส่วนที่เป็นอุปสรรค แล้วก็ภาพของวิกฤตตอนนี้นะคะ ในแง่ของสิ่งที่แบงก์ชาติทำได้นะคะ ควรจะเป็นอะไรคะ ดร.คะ
โอ้โหก็ทุกทุกอย่างที่ผมได้เรียนไปเมื่อกี้นี้นะครับผมก็ถ้าในเชิงของนโยบายการเงินการลดดอกเบี้ยการเพิ่มสภาพคล่องการเพิ่ม รวมไปถึงการที่ควรจะทำในรูปแบบ คิว อี เนี่ยก็ควรที่จะต้องทำท่ามกลางเงินเฟ้อที่ที่ต่ำกว่าเป้าหมายเงินเฟ้อต่ำกว่ากรอบล่างของเป้าหมายเงินเฟ้อมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็ช่วงหลังๆก็คือเงินเฟ้อติดลบมาอย่างต่อเนื่องนะครับผมนะอันนี้เป็นภาพแรกอันที่สองก็คือเรื่องของตัวฝั่งด้าน ตัวนโยบายสถาบันการเงินเนี่ยการรีแลกซ์มาตรฐานการปล่อยสินเชื่อมากขึ้นยอมลดอัตราการการสำรองของธนาคารพาณิชย์หรือ Capital Adequacy Ratio ซึ่งตามมาตรฐานของ ระหว่างประเทศเนี่ยก็คือประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะตัว ทุนสำรองต่อสินทรัพย์เสี่ยงเนี่ยแต่ว่ากลายเป็นว่าบ้านเราเนี่ยประมาณ สิบแปดถึงสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ โดยทุกแบงค์นะครับผมถ้าแบงค์ไหนลดลงเนี่ยก็ ฝ่ายกำกับของแบงก์ชาติก็จะเข้าไปถามแล้วว่าทำไมถึงต้องทำไมถึงต่ำลงนักอะไรต่างๆเนี่ยก็เลยทำให้ทั้งทั้งในอัตรานี้ทำให้ loan loss reserve อะไรต่างๆก็ต้องอยู่ในระดับที่สูงมาก
ค่ะ
เพื่อสร้างความมั่นใจว่าแบงก์ยังไงก็ไม่มีทางล้มได้แน่ๆแต่ว่าพอทำแบบนี้เนี่ยมันก็จะทำให้เรื่องของการปล่อยสินเชื่อตัวสภาพคล่องอะไรต่างๆเข้าสู่ระบบเนี่ยมันก็น้อยลงไปเพราะว่าแบงก์ก็ไม่อยากจะปล่อยสินเชื่อมากเพราะปล่อยสินเชื่อมากก็มีความเสี่ยงที่จะเป็นในเรื่องของหนี้เสียใช่ไหมฮะซึ่งเขาก็จะ ต้องไปการสำรองสูงแล้วก็หักในเรื่องของผลกำไรเขาเขาก็เลยไม่ไม่ปล่อยมากนะครับผมฉะนั้นตัวเนี้ยมันต้องรีแลกซ์มากขึ้นหรือเปล่าเพื่อที่จะสามารถทำได้นะครับผมซึ่งทำอย่างนี้แล้วการลดดอกเบี้ยเนี่ยของแบงก์ชาติเนี่ยก็จะทำให้แบงก์พาณิชย์ลดดอกเบี้ยได้มากขึ้นซึ่งคำถามอย่างในปัจจุบันคำถามคือทำไมแบงก์แบงก์ชาติลดดอกเบี้ยแต่แบงก์พาณิชย์ไม่ลดดอกเบี้ยนะสาเหตุหนึ่งก็เพราะว่าเขาไม่อยากปล่อยสินเชื่อมากก็สู้เอาเงินไปเอาเอาสภาพคล่องที่ได้จากแบงก์ชาติเนี่ยไปซื้อพันธบัตรรัฐบาลที่ไม่มีความเสี่ยงดีกว่าแต่แต่เงินมันก็จะไม่หมุนลงมาสู่ภาพข้างล่างใช่ไหมอันนี้คือฝั่งด้านแบงก์นะครับฝั่งด้านเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนนะครับผมรวมถึงเรื่องของเอ่อเรื่องของสภาพคล่องในภาพใหญ่เนี่ยผมก็มองภาพว่าการเพิ่มค่อยๆเพิ่มสภาพคล่องให้มากขึ้นเพื่อทำให้ตัวเรื่องของปริมาณเงินในบ้านเราเนี่ยเพิ่มขึ้นเท่าเท่าในอัตราเดียวกันกับในเพื่อนบ้านเนี่ยเราก็จะเห็นการที่ว่าค่าเงินบาทเนี่ยมีทิศทางที่ค่อยๆอ่อนค่าลงมากขึ้นนะครับผมนะซึ่งซึ่งอันนี้จะเป็นสัญญาณที่ค่อยๆเป็นเป็นไปอย่างต่อเนื่องนะครับผมแต่ว่าอย่างที่ได้เรียนไปว่าถ้าทำอย่างนั้นมากๆเนี่ยก็จะมีคำถามว่าเอ้ยเรื่องของระบบการชำระเงินเรื่องเรื่องของตัวเสถียรภาพทางการเงินจะมีปัญหาไหมฉะนั้นทั้งสาม สาม สี่ด้านอย่างที่ได้เรียนไปเนี่ยเป็นสิ่งที่เราต้องทำแต่ว่าในที่สุดแล้วมันก็จะขัดกับในเรื่องของ กฎหมายของแบงก์ชาตินะฮะถ้าเราตีความหมายในความหมายแค่ว่าตัวเสถียรภาพเนี่ยเป็นสิ่งที่แบงก์ชาติต้องดูแลเป็นหลักนะครับผมแต่ว่าผมก็เรียนอย่างนี้ครับว่าจริงๆในภาพใหญ่เนี่ยนะฮะตัวเรื่องของการดำเนินนโยบายของแบงก์ชาติเนี่ยมันก็ต้องสอดคล้องกับการดำเนินนโยบายของรัฐบาลในการที่จะผลักดันให้เศรษฐกิจนอกจากมีเสถียรภาพแล้วก็ต้องมีความกินดีอยู่ดีของประชาชนอะไรต่างๆด้วยซึ่ง ตามเรื่องของกฎหมายของแบงก์ชาติเนี่ยมาตราเจ็ดเองก็มีวรรคสองหรือติ่งไว้เนี่ยบอกว่านโยบายของแบงก์ชาติก็จะต้องลิงก์เข้าสู่นโยบายของทางฝั่งของรัฐบาลด้วยนะครับผมต้องต้องพิจารณาสอดคล้องไปกับนโยบายของรัฐบาลด้วยฉะนั้นก็หวังว่า พี่วิทัยนะฮะท่านท่านวิทัยรัตนากรนะครับผมท่านจะสามารถที่จะเชื่อมโยงในภาพนี้นะประสานความเห็นที่แตกต่างระหว่าง มุมมองภายในแบงก์ชาติกับมุมมองที่ที่ที่ จากฝั่งของกระทรวงการคลังแล้วก็ให้สอดคล้องกันไปได้ด้วยนะครับผมอันนี้ขออนุญาตอีกนิดนึงก็คือขอฝากไปถึงในเรื่องของภาพโดยรวมเลยนะครับผมอย่างที่ผมคุยกับคุณกีตาร์ไปเมื่อกี้นี้เนอะนะที่คุณกีตาร์ก็ถามมาว่าเออปีนี้เป็น จี ดี พี แย่แล้วแล้วปีหน้าเป็นยังไงใช่ไหมก็คือทุกทุกฝ่ายรวมถึงเราเองก็มองว่ามีสิทธิ์ที่จะแย่กว่าแล้วก็แย่ยาวนะครับผมเพราะว่าทางฝั่งของอเมริกาเนี่ยเขาจะไม่เขาไม่สนับสนุนให้มีการค้ากับเขาแล้วล่ะนะครับผมเพราะเขาจะดึงการผลิตไปเองอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งการค้ากับอเมริกาก็ระดับระดับ สิบเจ็ดถึงสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะของของการค้าโดยรวมฉะนั้นมันมีความเสี่ยงมากขึ้นทางแก้ของเราทางเดียวก็คือเราก็ต้องหันหาเครื่องยนต์เศรษฐกิจตัวใหม่ก็คืออย่างเช่นเรื่องของการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานที่เคยคุยกับคุณกีตาร์มาโดยตลอดเนอะนะครับมาตรฐานเรื่องของโครงการขนาดใหญ่ใหญ่มากๆเนี่ยเพราะว่าไอ้ระดับ หนึ่งจุดหนึ่ง แสนล้านที่ที่ทางรัฐบาลเอาเงินจาก Digital Wallet มาใช้เนี่ยเราเรามองว่าคงคง คงไม่ได้มีผลต่อเรื่องของเศรษฐกิจเท่าไหร่นะครับผมจะช่วยเศรษฐกิจได้มากเท่าไหร่ฉะนั้นทางแก้ก็คือว่า ถ้าภาค รัฐเนี่ยจะมีการในแง่ของการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ระดับสามล้านล้านสี่ล้านล้านอะไรต่างๆเนี่ยมันต้องมีการปรับปรุงในแง่ของกฎหมายด้วยเช่นเดียวกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือเรื่องของรัฐธรรมนูญนะครับผมเพราะว่าตอนสมัยตัว คุณยิ่งลักษณ์นะครับผมที่ทำมาตรการสองล้านล้านเนี่ยตอนนั้นเนี่ยคำคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญก็ออกมาพูดว่าการใช้เงินที่มหาศาลและก็นอกงบประมาณนี่เป็นความเสี่ยงต่อการคอร์รัปชันแล้วก็ ทำให้มีมีความเสี่ยงต่างๆนะครับผมนะคาดคาดการได้ลำบากฉะนั้นไม่อนุญาตให้ทำได้เมื่อไม่อนุญาตให้ทำได้เรื่องของ ภาพเหล่านี้ก็จะทำให้เศรษฐกิจเนี่ยมีความเสี่ยงมากขึ้นฉะนั้นเราต้องเคลียร์ในจุดนี้คือพูดง่ายๆคือนอกจากการ ด้านการเงินซึ่งมีความเสี่ยงด้านจากกฎหมายซึ่งมากดลังฉุดลังในเรื่องของการการดำเนินนโยบายการเงินแล้วในเชิงการคลังการทำโครงการขนาดใหญ่ก็มีความเสี่ยงในเชิงกฎหมายผ่านตัวเรื่องของ
ค่ะ
ทางศาลรัฐธรรมนูญในช่วงก่อนหน้าด้วยเช่นกันฉะนั้นด้านนี้เนี่ย ภาพในเรื่องของบ้านเราควรจะต้องเคลียร์ในประเด็นนี้เพราะมันเป็นทางเดียวทางรอดเดียวที่เศรษฐกิจไทยจะสามารถไปได้ในท่ามกลาง การเปลี่ยนแปลงของของภูมิรัฐศาสตร์โลกที่ที่มาจากเรื่องของสงครามการค้าที่จะรุนแรงขึ้นใน สองถึงสาม ปีข้างหน้าด้วยครับผมครับ
แล้วเท่าที่เคยคุยกันตัวเลขวงเงินที่ดรเคยเสนอเนี่ยสูงหลายล้านล้านบาทเลยใช่ไหมคะ ตัวเลขณนาทีล่าสุดนะคะที่ confirm กันเนี่ยเราควรจะลงทุนเท่าไหร่เมกะโปรเจกต์นี้มันต้องใหญ่ขนาดไหนถึงจะอุ้มสภาพเศรษฐกิจที่ย่ำแย่ทั้งในปีนี้แล้วก็ปีหน้าได้ค่ะดร
ก็ที่เราเคยทำนะครับผมก็มีทางฝั่งของสถาบันวิชาการตลาดทุนนะวตทก็เคยมีก็มีงานวิจัยออกมานะครับผมก็เม็ดเงินอย่างน้อยก็คือประมาณ สองจุดหก ล้านล้านนะครับผมที่ที่เขาคำนวณแล้วก็สามารถที่จะช่วยเศรษฐกิจได้ทั้งหมดทั้งในระบบชลประทานทั้งในระบบในเรื่องของ ตัว New Economy อย่างพวก Data Center พวกเรื่องของตัว ภาพ Cloud Computing ต่างๆเนี่ยนะครับผมพวกนี้ก็ต้องใช้เงินนะรวมไปถึงเรื่องของโลจิสติกต่างๆซึ่งก็มีการเสนอทั้งในแง่ของตัวทั้งถนนแล้วก็สำคัญที่สุดก็คือท่าเรืออย่างที่เราเคยคุยกันไปก็คือท่าเรือฝั่งอันดามันเพราะว่าต่อไปการค้าระหว่างเรากับทางฝั่งของอเมริกาเนี่ยที่ไปทางฝั่งแปซิฟิกเนี่ยจะไปได้น้อยลงใช่ไหมครับเพราะว่าสงครามการค้าอะไรต่างๆเนี่ยฉะนั้นทางแก้คือเราต้องหันมาค้าขายกับยุโรปเอเชียใต้แล้วก็ตัวเรื่องของ Middle East แอฟริกาอะไรต่างๆมากขึ้นนะครับมันก็จำจำเป็นจะต้องมีตัวท่าเรือฝั่งอันดามันมากขึ้นก็คล้ายๆแลนด์บริดจ์แต่ว่าอาจจะพิจารณาความสำคัญในในฝั่งของท่าเรือฝั่งอันดามันก่อนแล้วก็มีการต่อถนนลงไปในฝั่งของท่าเรือนั้นตัวนั้นก็ต้องใช้เม็ดเงินอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับผมนะก็รวมไปถึงเรื่องของการพัฒนาระบบชลประทาน การบริหารจัดการน้ำอะไรต่างๆทั้ง เพื่อสนับสนุนในแง่ของตัวการชลประทานนะครับผมแล้วก็เรื่องของการการน้ำท่วมอะไรต่างๆด้วยเม็ดเงินรวมก็ประมาณ สองจุดหก ล้านล้านนะครับผมซึ่งแน่นอนบางส่วนมันก็จะเป็นเม็ดเงินที่ที่มาจากตัวงบประมาณบางส่วนมันก็จะเป็นเม็ดเงินที่มาจากในเรื่องของการทำ พี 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 หรือว่าการประมูลให้กับภาคเอกชนนะครับผมโดยภาพรวมอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้เงินมากขนาดนั้นนะครับผมแต่ว่าเรื่องของการถ้ามีการคำนวณอย่างชัดเจนว่าเฮ้ยบางส่วนโครงการไหนที่ภาครัฐต้องเอามาทำเองเพราะว่ามาทำในภาคเอกชนอาจจะไม่ไม่ไม่สามารถทำได้ในเชิงพาณิชย์นะไม่ commercially viable เนี่ยก็ภาครัฐก็ต้องทำเองเนี่ย รัฐบาลจะต้องมีเงินเท่าไหร่ซึ่งถ้าให้คิดอย่างเร็วๆตอนนี้ก็ประมาณอย่างน้อยครึ่งหนึ่งประมาณหนึ่ง หนึ่งถึง หนึ่งจุดสาม ล้านล้านเนี่ยอาจจะจำเป็นจะต้องทำเองนะครับผมก็เรื่องระบบชลประทานเรื่องระบบอะไรต่างๆส่วนพวกเรื่องของท่าเรือเรื่องของถนนหนทางที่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 ขนส่งอะไรเนี่ยอาจจะมีการใช้ พี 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 หรือว่าใช้ภาคเอกชนเข้ามารับสัมปทานต่อได้นะครับผมซึ่ง ด้วยเม็ดเงินอย่างนั้นเนี่ยรัฐบาลควรจะต้องมีการที่ชัดเจนในการที่จะวางแผนระยะยาวแล้วก็เอามาออกตัวมาตรการนี้แล้วก็ออกสู่สู่สภานะครับผมซึ่งตัวนี้ เรียนว่าก็ค่อนข้างท้าทายนะครับเพราะว่าผมก็เคยได้ไปพูดคุยกับ เพื่อนที่กระทรวงการคลังนะครับผมก็เสนอแนวคิดแบบนี้เนี่ยทางฝั่งของกระทรวงการคลังเขาบอกว่าไม่ได้เลยสำหรับเขาเนี่ยเขาก็คิดว่าคงคงคง
ค่ะ
ปิดประตูตั้งแต่ตอนต้นเพราะว่าเขาก็ยันในข้อเสนอของตัวเอ่อเอ่อเรื่องว่าคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญว่าพอเป็นอย่างนี้เนี่ย ข้าราชการฝั่งด้านด้านกระทรวงการคลังหรือว่าในฝั่งของรัฐบาลที่เป็นข้าราชการเนี่ยไม่อยากทำทั้งนั้นเพราะว่าทำแล้วก็เขาก็ชี้ได้ว่ามันก็จะผิดกฎหมายผิดคำสั่งของผิดคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญแล้วก็ทำให้เขามีสิทธิ์ที่จะเข้าก็คือเข้าเข้าคุกนะฮะ เข้าถูกจำคุกได้อะไรต่างๆซึ่งซึ่งมันมีเคสอย่างนี้แล้วฉะนั้นถ้า ข้าราชการจะไม่ทำเลยพอเป็นภาพเช่นนี้มันเลยเหนื่อยจะเห็นว่าพอ พรรคไหนเข้ามาเป็นรัฐบาลได้ในที่สุดแล้วพอเจอคำสั่งอย่างนี้มีข้อเสนออย่างนี้แล้วก็เลยต้องหันไปในแง่ของสิ่งที่ทำได้คือการแจกเงินเป็นงวดๆไปพอแจกเงินเป็นงวดๆไปในที่สุดแล้วมันก็ละลายหายไปกับแม่น้ำนะฮะละลายไปกับสายลมอะไรต่างๆแต่ว่ามันไม่ได้ทำให้ productivity หรือความ การเจริญเติบโตของเศรษฐกิจมีผลขึ้นระยะยาวอย่างมีนัยสำคัญฉะนั้น เราต้องคิดใหม่ทำใหม่แล้วว่าเฮ้ยถ้าเผื่อมันเป็นภาพอย่างนี้เนี่ยแล้วในระยะต่อไปการที่จะใช้มาตรการการคลังในการสนับสนุนในแง่เศรษฐกิจมันต้องลงทุนโครงสร้างพื้นฐานไม่ใช่เป็นการแจกเงินอย่างอย่างแต่ก่อนเนี่ยการ การที่เอ้ยคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญที่เคยตัดสินไว้เนี่ยเราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้ไหมหรือว่ามีกฎหมายอะไรที่ชัดเจนว่าถ้าเพื่อ ทำในแง่ของการที่จะมาลงทุนโครงสร้างพื้นฐานเพื่อประโยชน์ของประเทศเนี่ยอนุญาตให้ทำได้แม้ว่ามันจะเกินงบประมาณในแต่ละปีก็ตามอาจจะการทำเป็นในเรื่องของการก่องบผูกพันหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับผมแต่ว่าประเด็นเนี้ยเป็นในเชิงปฏิบัติที่ทำให้เป็นสิ่งที่ฉุดรั้งประเทศเราเลยคือต้องเรียนสรุปนะครับผมว่าเมื่อกี้นี้คุณกีตาร์ก็ถามว่าอย่างถ้าเผื่อฝั่งแบงก์ชาติเนี่ยถ้าเราละเลยในเรื่องข้อข้อจำกัดทางกฎหมายแล้วผู้ว่าจะทำอะไรได้บ้างเนี่ยเราเนี่ยพูดหรือว่าเราคิดอย่างนี้ได้ทั้งนั้นนะครับเพราะว่าเรา เป็นในฐานะนักเศรษฐศาสตร์ภายนอกหรือว่าเราเป็นเป็นภาคจากภายนอกแต่พอในความเป็นจริงเนี่ยสาเหตุสำคัญที่ทำให้ประเทศไทย ติดหรือสตั๊กอยู่ตรงนี้ไม่สามารถไปไหนได้เนี่ยมันคือปัจจัยเชิงกฎหมายปัจจัยเชิงสถาบันทั้งสิ้นถ้าเราไม่แก้ปัจจัยตรงนี้นะฮะแล้วก็ไปทับถมในเรื่องของกฎระเบียบในเรื่องของกฎหมายมากขึ้นเนี่ยเราก็จะยิ่งอยู่ในจุดนี้ต่อให้เราได้เอ่อเรียกว่าเป็นเป็นซูเปอร์ฮีโร่เป็นเทพเข้ามาที่สามารถที่จะมีแนวคิดมีวิสัยทัศน์อะไรชัดเจนแต่พอมาเจอติดในเรื่องตรงนี้เราก็ไปไหนไม่ได้แล้วประเทศเราก็จะ ติด ติดหล่มติดหล่มตรงนี้มากขึ้นการเติบโตก็จะต่ำกว่าที่อื่นเรื่อยๆเพราะว่าเราติดในกฎระเบียบตรงนี้นะครับผมฉะนั้นอันนี้อยากให้เห็นว่ามันเป็นปัญหาร่วมกันนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งใดฝ่ายใดแล้วเราอาจจะต้องเคลียร์ตรงนี้แล้วมองเห็นภาพในฐานะของประเทศว่าถ้าเผื่อเราจะส่งต่อให้เศรษฐกิจเนี่ยสามารถไปได้ดีในในให้สู่ลูกหลานแล้วเนี่ยการแก้ไอ้ตัวปัญหาหรือว่าอุปสรรคตรงนี้เนี่ยเป็นเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของกฎหมายครับผมครับ